สวัสดีค่ะพ่อพี่น้อง วันนี้เราก็มากิน ก้อยไอ้ ปลาหมึก คางคกค่ะเนาะ เรียกอีกแบบหนึ่งก็คือ ปลาหมึกกระดองเนาะค่ะเนาะ ใส่ปลาแดกใส่น้ำปลา มีบักนาวลง ชูรสค่ะ ข้าวคั่วใส่หมดไปเลย ข้าวคั่วไอ้ร้านมันจะหอม พริกป่น นี่ค่ะ อุ๊ย ปลาหมึกยังไม่ตาย กระเด็นกระเด็น โอ้ยใส่ข้าวคั่วหลายคนเลยค่ะ ก้อยปลาหมึกคางคกนะคะเนาะเรียบร้อย อู้ ร้อนร้อน กะ ตบเอ็นแก้วเลือดนิดหน่อยแล้วหมูว่านค่ะ เดี๋ยวไปกินกันไหมเนาะค่ะเนาะ มาเอาพ่อพี่น้องถึงเวลากิน นี่ ก้อยเห็ด เอ้ย ก้อยเห็ด <laughs> ก้อยปลาหมึก ปลาหมึกคางคก หรือเรียกแบบนั้นก็ปลาหมึก ไอ้ ปลาหมึก ไอ้ กระดองเนาะค่ะเนาะ โอ๊ย เอิ้นยาก นี่ค่ะ ผักกะหล่ำม่วง ซุปเอ็นแก้วนะคะเนาะ ข้าวเหนียว มาค่ะ ลงไม้ลงมือเลย มีชีวิตอยู่ เผ็ด หวานหวานค่ะ อืม โอ้4 โมงกว่าแล้วค่ะ โอ้ย อิ่ม อุ๊ย แซ่บพ่อพี่น้อง แซ่บจนพูดไม่ออก หนวดมัน โอ้ย 17 นาทีแล้วพ่อแม่พี่น้อง <coughs> โอ้ย งานทันละมี 4 โมง 5 โมงแลงแล้ว สมัยเงียบแท้มื้อนี้ แม่ก็ได้ไปเบิ่งไอ้ <coughs> ขอโทษขออภัย คลิปหนึ่ง ไอ้คลิปไอ้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะเนาะ แม่ก็เป็น FC ของเพิ่นอยู่เนาะ ก็ติดตามมาตลอดเนาะค่ะเนาะ ไอ้ตอนนี้เพิ่นก็บริจาคแบบว่าเปิดบัญชีบริจาค รับบริจาค เพราะมียายคนหนึ่ง ไอ้สมัยตอนที่ลาวไป 3-4 เดือน 5 เดือน 6 ก่อน หรือว่า 3-4 เดือนก่อน แม่ก็บ่ฮู้นะ แต่ว่าแม่เห็นคลิปที่เขาอัดลงยูทูบอยู่ว่าบ้านแม่ใหญ่ยุพินเนาะค่ะเนาะ ทางไอ้สุรินทร์บ่ เป็นหมู่บ้านช้าง บ้านลาวไฟไหม้เนาะค่ะเนาะ ไฟไหม้ ก็บ่เหลือหยังเลยซี้นะเนาะ คันไฟไหม้ก็เข้าใจอยู่ว่าคันไฟไหม้ก็คือแบบว่า <laughs> คันโจรลักมันก็ยังเหลือบ้านให้เฮาอยู่เนาะ แต่คันไฟไหม้นี่ มันบ่เหลือเฮือนเลย เฮาต้องสร้างเฮือนใหม่ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเสียไป ข้าวลาวน่ะ 40 กระสอบ ก็ไหม้ไปกับไฟเป็นต้นเพลิงไปเลย แม่บ่ฮู้ว่า ก็พยายามเบิ่งข่าวอยู่ว่า เอ๊ะ เป็นหยังจั่งไฟมันคือไหม้วะ หรือมันเป็นจั่งใด มันเป็นไฟฟ้าลัดวงจร หรือว่ามันโดนคนแกล้ง อันนี้คือสันนิษฐานของโตแม่เองเนาะค่ะเนาะ เพราะสมัยตอนไอ้โจเนาะ ไอ้โจลาวก็สิเป็นรุ่นน้องแม่อยู่ โจ ยมนินทร์น่ะ ลาวก็สิรุ่นน้องอยู่ เพราะแม่ 44 ปีแล้ว ก็สิรุ่นน้องล่ะ ลาวไปสัมภาษณ์ ช่วงที่ไปสัมภาษณ์น่ะ สัมภาษณ์คำว่า เอ๊ะ มันสิมีแบบว่าเงินกองทุนซ่อยเหลือช้าง เงินกองทุนซ่อยเหลือช้าง สิได้รับรายเดือนเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ายายยุพินลาวบ่ได้เอาช้างไปไว้อยู่ในแบบว่าคล้ายๆ ว่าหม่องที่แบบว่าสมควรสิเอาไว้เนาะ ลาวไว้เฮือนลาว แต่ว่าทุกสิ้นเดือนนี่ลาวสิได้รับเงิน คล้ายๆ เงินซ่อยเหลือ เงินซ่อยเหลือช้างเนาะค่ะเนาะ แม่ก็บ่ฮู้ว่ากองทุนหยัง แม่ก็จำบ่ได้แล้ว แต่ว่าแม่ว่าไอ้ที่ว่าไฟไหม้เฮือนลาวน่ะ ลาวถืก กะบ่ได้ว่าไผเด้อค่ะเด้อ อาจสิเป็นอุบัติเหตุหรือว่าอิหยังก็ได้ แต่ว่ามันเป็นคนแกล้งบ่ แกล้งบ่ เพราะว่าโจ ยมนินทร์ช่วงไปสัมภาษณ์นั้น ลาวบอกว่า เอ้ย ไม่ได้เอาช้างไปไว้ที่ศูนย์นะ แต่ว่าไปลงชื่อทะเบียนเอาไว้ แต่ว่าเอาช้างไว้ที่บ้าน แล้วก็ทุกสิ้นเดือนก็สิได้เงินช้างทำนองนี้นะ หรือว่ามีคนหมั่นไส้ มีคนกลั่นแกล้งบ่ แม่ก็บ่ฮู้ ก็ฝากตำรวจไปตรวจสอบเนาะค่ะเนาะ ว่ามันเป็นจั่งใด ว่าลาวถืก ว่าไฟไหม้เฮือนลาวนี่ มันมาจากการประสบอุบัติเหตุไฟฟ้าลัดวงจร หรือว่าถืกแกล้ง หรือว่าถืกคนหมั่นไส้เนาะ เฮาก็บ่ฮู้เนาะค่ะเนาะ อันนี้คือแบบว่า ความคิดเห็นส่วนบุคคลเนาะค่ะเนาะ ความคิดเห็นส่วนตัวของแม่เอง เพราะฉะนั้นแม่ก็ ตอนแรกก็คิดว่า เอ๊ะ ลาวตั๋วบ่เนาะ โจ ยมนินทร์ลาวตั๋วบ่ พอลาวลงเฟซ เพราะแม่ก็เป็น FC ลาวตลอด พอกดเข้าไปเบิ่งว่า เออ นะ มันแม่นอีหลีนะ แล้วก็ไปกดเข้าไปเบิ่งอีกว่า ไฟไหม้ไอ้หมู่บ้านช้างจังหวัดสุรินทร์ มันก็สิขึ้น ก็สิเห็นยายยุพินเนาะค่ะเนาะ ลาวชื่อยายยุพิน แล้วก็นั่งไห้นั่งฮ้องอยู่ มีแบบผ้าผืนเนี่ยก็หอบออกมาข้างนอกจั่งซี้นะ นั่งไห้นั่งฮ้องอยู่ แต่สิโตนสารแล้ว คือไฟไหม้มันก็บ่เหลือหยังจักสิ่งจักอย่างเนาะค่ะเนาะ ก็ฝาก FC ของเมย์เนาะค่ะเนาะ FC ที่ว่าฮักเมย์จั่งซี้นะ ฝากกดเข้าไปเบิ่งในเฟซบุ๊กสาวน้อยเพชรบ้านแพง ชื่อพ่อใหญ่โจ ยมมณีเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าตอนนี้ลาวกำลังออก คล้ายๆ ว่าขอความช่วยเหลือเนาะค่ะเนาะ คล้ายๆ ว่าสะพานบุญ ว่าง่ายๆ ค่ะ สะพานบุญ สะพานบุญ กะสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ร่วมกับ FC ทุกคนที่ไผแบบว่าเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือไผบ่เป็นมันก็สะพานบุญนำกันเนาะค่ะเนาะ แม่ก็อยู่เมืองนอก แม่ก็ <laughs> บอกสะพานบุญไปก็ต่อกับ FC ของแม่เนาะค่ะเนาะ FC ของแม่บางคนอาจสิบ่ได้กดเข้าไปเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้ แต่ว่าคันถ้าเกิดเฮามีเงินบริจาคกับ 50 60 40 20 30 100 200 ก็แล้วแต่เฮามีเงินศรัทธาก็บริจาคไปเนาะค่ะเนาะ ทางบัญชีของไอ้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะเนาะ เพิ่นสิไปบริจาคไอ้วันที่ 6 เนาะค่ะเนาะ ก็คืออยากซ่อยเหลือเพิ่นคือกัน แม่ใหญ่ยุพิน เพราะตั้งแต่แม่ก็บ่ฮู้หรอกว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้ว เข้าไปสัมภาษณ์ลาว พอเกิดเรื่องนี้ขึ้นมา มันเห็นเขียนขึ้นมา แม่ก็เลยอ่าน อ่าน อ่านเบิ่ง ก็เลยพออ่านเบิ่งแล้วก็บ่ได้ว่า ก็บ่ได้เชื่อเต็ม 100 เปอร์เซ็นต์ ก็คือแบบว่าไปศึกษา คือว่ากดเข้าไปเบิ่ง สิเป็นคนมักศึกษานะ กดเข้าไปเบิ่งว่ามันแม่นอีหลีบ่ แต่ก็เห็นคนลงรูปวิดีโอตอนไฟไหม้เฮือนแม่ใหญ่ยุพิน คนเลี้ยงช้าง หมู่บ้านเลี้ยงช้างอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะ แล้วก็จักฮ้องจักไห้เนาะ ไฟไหม้เฮือนลาว เฮือนลาวหลังบักใหญ่หลังบักโต ประมาณบ่ต่ำกว่า 200 ล้าน 200 บาท ล้านบาทเนาะค่ะเนาะ เฮือนลาว แล้วก็ข้าวเกี่ยวแล้วใหม่ๆ ข้าวใหม่ๆ น่ะ 40 ซองน่ะ ไหม้ไปนำกันเลยเนาะค่ะเนาะ ก็คือ ก็แม่ก็เป็นสะพานบุญมาบอกอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ <laughs> อันนี้คือบ่ได้คุยกับทางไอ้สาวน้อย เขาก็สิบ่ฮู้จักแม่ เพราะแม่เป็นแบบว่าเปิดยูทูบเป็นแบบว่าคนติดตามก็บ่หลายคือลาวเนาะ คนติดตามสาวน้อยมันก็เป็นหลักแสนเนาะ หลายแสนเนาะค่ะเนาะ <laughs> สำหรับแม่ FC แม่มีแค่ 5,000 กว่าจังซี้นะ มันก็บ่หลาย แต่แม่ก็เป็นสะพานบุญบอกต่อกันไปว่า คันไผอยากบริจาคให้แม่ใหญ่ยุพิน แม่ใหญ่ยุพินเป็นหมู่บ้านช้างจังหวัดสุรินทร์ พอโดนไฟไหม้บ้านเนาะค่ะเนาะ ก็กดเข้าไปทางเฟซบุ๊กหรือว่ายูทูบของไอ้สาวน้อยเพชรบ้านแพงของพ่อใหญ่โจ โยมนินทร์ได้เนาะค่ะเนาะ ก็พอลาวก็สิปิดวันที่ 6 นี่แหละค่ะ 6 เดือนนี่แหละค่ะ ลาวสิเอาเงินไปมอบให้เลยจั่งซี้ แม่ก็สิโทรไปบอกลูกสะใภ้ว่า เออ ให้โอนเงิน แต่มันก็บ่หลวงบ่หลายหรอกเนาะค่ะเนาะ ก็สิโทรไปบอกว่าโอนเงินเข้าไป ก็ไปซอย บ่หลวงบ่หลาย แต่ก็มันก็เป็นถึงไอ้สายธารน้ำใจของคนไทยนำกันเนาะค่ะเนาะ เห็นจั่งซี้มันก็ คันถ้าเกิดโจรขึ้นบ้านมันก็ยังว่า <laughs> เออ สมบัติเฮา มันก็ยังมีบ้านพอให้นอน แต่คือไฟไหม้คือแบบว่า มันเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็เหลือแต่ช้างซี้นะ แล้วก็ไหนสิค่าช้างกินอีก เอาคิดเบิ่งมื้อละ 500 ที่กดเข้าไปเบิ่งในไอ้เฟซ ในยูทูบสาวน้อยเนาะค่ะเนาะ ช้างวันละ 500 บาทเนาะค่ะเนาะ ค่ากินของสัตว์นะ เช้าเที่ยงจั่งซี้นะ มันก็เป็นเงินเท่าใดแล้ว อันนี้ลาวก็เบิดเนื้อเบิดตัวอีหลีเนาะค่ะเนาะ แต่เรื่องเงินลาวเหลือทางอื่นเฮาก็บ่ฮู้ แต่ว่าเรื่องก็เห็นแล้วว่าเฮือนลาวไฟไหม้ เพราะว่าเฮาก็เข้าไปตรวจ เข้าไปกวด เข้าไปกดเบิ่งเรียบร้อยแล้ว มันก็แม่นอีหลีเนาะค่ะเนาะ ก็แม่ก็ฝากไปถึง FC ของแม่เนาะค่ะเนาะว่า คันไผอยากบริจาคก็เป็นสายทานบุญก็กดเข้าไปทางเบิ่งหมายเลขบัญชีของสาวน้อยเพชรบ้านแพง โจ โยมนินทร์ได้เนาะค่ะเนาะ ก็ฝากเท่านี้ล่ะค่ะ <laughs> สะพานบุญเนาะค่ะเนาะ เออ เอาค่ะ ก็บ่มีหยังมากมาย ก็กินแล้วจั่งมาเว้า เพราะว่าบ่อยากสิเว้าตอนกิน <laughs> คันเว้าตอนกินมีคนเว้ามาว่า โอ๊ย อะไรนี่ พวกเมียฝรั่ง มึงนี่แดก แดก แดกแล้วพูดไม่รู้เรื่องนู่นนี่นั่นค่ะ บ่อยากให้เขาเว้ามาจั่งซี้เนาะ ก็เลย เอ้า กินแล้วจั่งมาเว้ากันแล้วกันเนาะค่ะเนาะ ไปละค่ะ กะเนาะค่ะเนาะ ฝากไปถึง FC ของแม่เนาะค่ะเนาะ ถ้าใครอยากบริจาคเป็นสะพานบุญ ไปซอยยายยุพินเนาะ ไอ้คนเลี้ยงช้าง หมู่บ้านช้างอยู่ตรงสุรินทร์กะสามารถที่ซอยได้กะเนาะค่ะเนาะ ไปทาง กดเข้าไปดูทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะเนาะ แม่ก็เป็นสะพานบุญต่อ บอกต่อ โอ้ย เว้าหลายคำ เว้ากลับไปวนมา ไอ้พ่อพี่น้องคือสิรำคาญเนาะค่ะเนาะ ไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ